สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านพบกันอีกแล้วนะฮะอุกฤษฏ์ทรัพย์มี นะครับวันนี้ก็ จะพามาดูสิ่งประดิษฐ์ นะครับก่อนที่จะไปดูสิ่งประดิษฐ์ก็ให้ชม ไม้บอนไซที่เลี้ยงไว้ต้นหนึ่งมันคือตาลฟ้านะฮะ มีสองใบเหี่ยวไป น่าจะ หมดสิ้นอายุไขของเขาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดออกทีนี้มาดูสิ่งประดิษฐ์ที่ ผมได้ทำไว้ เห็นสามขา อยู่ตรงนี้ซึ่ง การทำไม้บอนไซก็ ควรจะมีไว้เป็นอุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานนั่นคือจานหมุน นะครับ แต่จานหมุนที่ผมทำนี้นะครับเป็น วัสดุอุปกรณ์นะครับของเก่า ทิ้งเหลือใช้ที่ผม นะครับ เสาะแสวงหามาไม่ว่าจะเป็น แผ่นเฟืองอะไรก็ไม่รู้นะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง นะครับหนาประมาณ2เซนติเมตร นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ50 เซน โดยประมาณ นะครับแล้วก็แบริ่งนะครับตลับลูกปืนของ น่าจะเป็นมอเตอร์หรือ อะไรสักอย่างอันนี้ก็มาจากร้านขายของเก่า ซื้อมานะครับ50 บาท ลูกใหญ่เลยทีเดียว เป็นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ17 เซนติเมตรนะครับไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร แล้วก็ พวกเศษเหล็กต่างๆนะครับนำมาเชื่อมประกอบกัน นะครับเป็นลักษณะ3ขา นะครับความสูงจากพื้น วัดยังไง วัดจากตรงนี้แล้วกันขึ้นมาถึงตรง สุดขานี่ก็ประมาณ40 45 46 เซนติเมตร นะครับ ก็เพื่อว่าเวลาเรา จัดกิ่งหรือเข้าลวด หรือทำไม้ในกระถางเนี่ยนะครับมันก็จะได้ เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งผมไม่มี นะครับ จะหมุนกระถางต้นไม้แต่ละทีโอ้ยลำบากลำบนซะเหลือเกิน นะก็เลย คิดไว้แล้วก็สะสมอุปกรณ์ไว้ จนวันนี้ได้มีโอกาสได้ทำ นะครับพ่นสี เหลืองจะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตั้งแล้วจะเป็นยังไง นี่ครับ พอตั้งขึ้นมาก็จะ ประมาณนี้ นะฮะสูงจากพื้น ในวัดอีกทีสิ ก็ประมาณ 46-47 เซนติเมตร นะครับ หมุนได้ไหม หมุนได้สินะฮะ อุ้ย ตลับเม็ดร่วงไปละ เนี่ยครับ ก็จะหมุนประมาณนี้ก็จะทำให้ ทำงานง่ายยิ่งขึ้น นะครับ ก็เป็น เรื่องราวที่นำมาแบ่งปัน อันไหนทำได้พี่น้องทุกท่านก็ประยุกต์นะครับ เอามาเพื่อ ใช้ในงานทำไม้ของเรา เรื่องราวแบ่งปันนี้ แบ่งปันให้พี่น้องทุกท่านเพื่อ คิดว่าจะทำไม่รู้จะทำอย่างไรกันดี ก็เอาแบบบ้านๆนี้ ผมนำเสนอเป็นตัวอย่าง ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ใครจะไปทำต่อ ก็ปีเรียนแบบไม่ว่ากัน ถือว่าเป็นเรื่องราวแบ่งปันทั้งหมดทั้งมวล ขอบคุณครับ พี่น้องทุกท่าน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ช่องของอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้มีเรื่องราวดีๆ จะนำเสนอมาแบ่งปันอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณและสวัสดีครับผม